คลิปนี้ต้องพูดถึง Caroline Ellison นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 2 ของการให้การ และมีข่าวไม่ดีเท่าไหร่ มีการพูดถึงคนไทย มีการพูดถึงสาวไทย เข้าไปเกี่ยวข้องกับมหากาพย์ Ftx มหากาพย์ Alameda Research นะครับ ในวันที่ 2 ของการให้การนะครับ Caroline ให้การว่า Sambankman-fried เนี่ยสั่งให้ Caroline ตกแต่งงบดุลบริษัท ให้ดูมีความสวยงาม ให้ดูไม่ออกว่าบริษัทเนี่ยขโมยเงินลูกค้า Ftx มานะครับ และให้ดูเป็นบริษัทที่มีความเสี่ยงน้อย เพื่อที่จะหลอกขาย Equity หรือหลอกระดมทุน ให้นักลงทุนทั้งสถาบันนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้ามาหุ้นส่วนกับหรือเข้ามามีหุ้นกับ Ftx หนึ่งในนั้นคือนักลงทุนในซาอุดินะครับ รวมถึงเจ้าชายซาอุ ที่แซมกับ Caroline พยายามหลอกเข้ามาลงทุนนะครับ Caroline บอกหนูรู้สึกผิดมาก แต่แซมสั่งนะครับ ทีนี้ไฮไลท์ของวันนี้เนี่ยจะเป็นการให้การของ Caroline เกี่ยวกับ Alameda Research นะ Caroline บอก Alameda Research เนี่ยมีเงินค้างในบัญชี Crypto Exchange ของจีนเนี่ย2 Exchange Exchange OKX และ Huobi นะค้างอยู่ประมาณพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางการจีนเนี่ยสั่งให้2 Exchange นี้ระงับบัญชี เพราะดูว่ามันเป็นบัญชีที่มีความไม่ชอบมาพากลนะครับทำให้แซมเนี่ยโกรธมาก แซมจ้างทนาย แซมตั้งกองบัญชาการขึ้นมา เพื่อพยายามเอาเงินคืนนะครับ มีแผนในการใต้โต๊ะทางการจีน มีแผนในเรื่องของการจ้างผู้หญิงไทย Caroline ใช้คำว่า จ้างกลุ่มสาวไทยที่เธอคาดว่าเป็นโสเภณีนะเธอใช้คำว่า Thai prostitutes เติม s นะครับ คือจ้างหลายคนมาเปิดบัญชีม้า แผนของเธอคืออะไร แผนของเธอคือนี่นะครับ เธอบอกว่า and we try to basically have our main account lose money and have those other accounts make money นะฮะ พูดง่ายคือเทรดให้บัญชีหลักเธอเนี่ยเสียตังค์ให้กับบัญชีม้าของผู้หญิงไทยที่ไปจ้างเปิดบัญชี เพื่อที่จะได้กำไรคืนมาจากบัญชีม้าของผู้หญิงไทย เพราะบัญชีหลักของเธอถูกระงับห้ามถอนนะครับ ซึ่งตรงนี้คือหนึ่งในความพยายาม และเป็นข่าวที่วันนี้ศูนย์ข่าวคริปโตพูดถึงประเทศไทย พูดถึงคนไทย และพูดในทางไม่ดีเท่าไหร่จากการให้การของ Caroline นะฮะตรงนี้เนี่ยพูดตรงๆเสียใจกับ Caroline นะฮะเธอดูซื่อดูใสดูน่ารัก แต่เธอให้การไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้นะครับเท่านั้นไม่พอนะครับหนึ่งใน to do list หรือ list ที่ Caroline จดไว้เนี่ย list ที่เธอจดว่าเธอต้องทำเนี่ยหนึ่งในนั้นคือการหาทางให้หน่วยงานกำกับดูแล เล่นงานกับ Crypto Exchange คู่แข่งอย่าง Crypto Exchange Binance นะครับ ก็ เพื่อนๆคงต่อภาพน่าจะต่อภาพออกนะครับ Caroline มีศักยภาพสูง เธอกล้าเขียนไว้ในโน้ตว่าเราต้องเล่นงานกับ Exchange คู่แข่งอย่าง Binance เธอกล้าเพราะอะไร เราพูดถึงหลายรอบนะครับเกลน แอลิสันคุณพ่อของ Caroline เป็นหัวหน้าภาควิชาเศรษฐศาสตร์ที่มหาลัย MIT นะครับและเป็นนายเก่าของประธานแกรี่หรือคุณลุงแกรี่ของ Caroline นะแกรี่เคยสอนที่ MIT นะครับ และ Sambankman-fried ก็เป็นศิษย์เก่า MIT ที่ในขณะนั้นเนี่ยกำลังมีความสัมพันธ์กับ Caroline นะซึ่งเพื่อนๆนึกภาพว่า ถ้าแซมแต่งงาน แกรี่อาจต้องมาเจิมหน้าผาก Caroline เจิมหน้าผากแซมหรือเปล่า นะครับแต่บังเอิญว่าไอ้วิกฤต Ftx เนี่ย มันล่มซะก่อนมันพังซะก่อน นะครับ และนี่คือเหตุผลถ้าใครจำได้ ล่าสุดที่ผมมาพากในเรื่องของ
แกรี่
House Financial Service Committee
เกี่ยวกับบิทคอยน์
นะทาง Committee เนี่ย
คอยไม่ใช่
ร้องขอให้ประธานแกรี่ยื่นเอกสารการติดต่อหรือการสื่อสารระหว่าง
ผม แจ้งเจ้าหน้าที่ SEC จะฟ้อง ประธานแกรี่ผมถาม
SEC กับ Sambankman-fried เนี่ย ขอให้แกรี่ส่งให้รอ10 เดือนแกรี่ก็ไม่ส่ง นะส่งได้ไงส่งก็พังทั้งระบบ
แกรี่มุมมองของคุณเกี่ยวกับบิทคอยน์
นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวล
บิทคอยน์ไม่ใช่
อดคิดไม่ได้นะอดคิดไม่ได้ว่า ไอ้คืนที่เรานอนน้ำตาไหลเพราะพอร์ตแตกพอร์ตระเบิดตอนช่วง Ftx เนี่ย มันส่วนหนึ่งเนี่ยมัน Caroline กับแซมด้วยนะครับคืนที่เรานอนเครียดว่าเอ๊ะ Binance มี FUD เยอะเหลือเกินเนี่ย ปรากฏ Caroline เล่นคลื่นใต้น้ำ นะครับ ต่อไปมาพูดถึงคุณป้า Elizabeth Warren นะครับ 3-4 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วิกฤตปาเลสไตน์อิสราเอลฮามาสมันคุกรุ่นขึ้นมาเนี่ย มันก็มีข่าวในเรื่องที่ว่ากลุ่มฮามาสระดมทุนโดยใช้คริปโตเคอเรนซีระดมทุนได้หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ข่าวที่ว่ากลุ่มฮามาสใช้ Binance เป็นแพลตฟอร์มท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็ข่าวที่ว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยหรือบัญชีของกลุ่มฮามาสเนี่ยถูกอายัดจากตำรวจอิสราเอลนะครับซึ่งข่าวแบบนี้เนี่ยผมอ่านหลายรอบนะผมอ่านมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับข่าวที่ว่าฮามาสเฮสโบลาใช้คริปโตเคอเรนซีนะฮะ แต่ล่าสุดคุณป้า Elizabeth Warren เธอออกมาตอกย้ำนะครับเธอออกมาได้ทีขี่แพะไล่นะเธอบอกเอาอีกแล้วคริปโตเคอเรนซีอีกแล้วใช้สนับสนุนฮามาส นี่นะครับเธอบอก It's alarming and should be a wake-up call for lawmakers and regulators that digital wallets connected to Hamas received millions of dollars in cryptocurrencies นะครับเธอบอก มันน่าตกใจมาก และเรื่องนี้ควร ทำให้นิติบัญญัติหรือสภานิติบัญญัติกับหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยตื่นกันได้แล้วนะ Digital Wallet ที่เชื่อมกับกลุ่มฮามาสเนี่ย ตอนนี้ได้เงินสนับสนุนเป็นล้านเลย เงินจากคริปโตเคอเรนซี นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนึกภาพนะคนที่ไม่มีความรู้เรื่องคริปโต ชอบคิดแบบนั้นนะชอบคิดว่าโอ้คริปโตเคอเรนซีใช้ในการฟอกเงิน ใช้ในการสนับสนุนจะเป็นกลุ่มอะไรก็ตามนะครับง่ายกว่าเงิน fiat นะซึ่งเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็คิดเหมือนป้า Elizabeth นะตอนนั้นผมไม่มีความรู้นะผมไม่รู้ว่า Bitcoin เป็น Open Source Blockchain ที่สามารถตรวจสอบได้ ตอนนั้นผมไม่รู้นะครับ พอเรารู้เนี่ย คนที่เข้าใจคริปโต คนที่เข้าใจเรื่องบล็อกเชนถึงระดับหนึ่งเนี่ย ผมว่า มองออกเลยว่ามันไม่ง่ายในการใช้คริปโตในการฟอกเงิน นะครับ นึกภาพว่ากลุ่มมิจฉาชีพสมมติคนค้ายาเนี่ย เอาเงินมายกตัวอย่าง มาซื้อรถซื้อบ้าน กินก๋วยเตี๋ยว ซื้อพวงมาลัยซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ย กว่าจะตรวจสอบได้ เพื่อนๆนึกภาพว่า ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปสัมภาษณ์กี่คน ต้องไปเปิดกล้อง CCTV กี่ตัว กว่าจะถามว่าไอ้นี่มาไหมไอ้นี่ได้ใช้เงินตรงนี้ไหมมันซื้ออะไรบ้างนะครับ ถ้าเทียบกับคริปโตเคอเรนซีคุณเอาเด็กอายุ 12 ที่มีอินเทอร์เน็ต เปิดข้อมูล on-chain ได้ คุณให้มาม่าแห้งมันซองหนึ่งให้น้ำส้มมันขวดเนี่ย มันสามารถทำได้เลย ตื่นเช้ามารู้เลยว่าใครใช้เงินไปทำอะไร นะแต่กับเงิน fiat เนี่ยมันยากกว่าเยอะ มันยากในการตรวจสอบนะครับ บางคนอาจจะมองว่าใช้ Monero ไง ใช้ Monero เนี่ยตรวจสอบ payment ไม่ได้ หรือใช้Tornado Cash เอาคริปโตมาปั่นตรวจสอบไม่ได้นะนั่นเป็นทฤษฎีนะครับ ในทางเป็นจริงผมอ่านข่าวประจำไอ้ที่ใช้ Tornado Cash ใช้ Monero เนี่ยถูกจับประจำนะครับ เพราะสุดท้าย มันมี on ramp กับ off ramp นะสุดท้าย Crypto Exchange สมัยนี้เนี่ยมัน KYC ยันหน้าผากยันคางยันหูทุกอย่างมันตรวจสอบได้ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะเพราะนั้น คุณป้าควรจะแก้ปัญหาให้ถูกจุด ก่อนที่คุณป้าจะมาโทษคริปโต คุณป้าควรจะไปดูว่าประธานแกรี่เนี่ยคุยอะไรกับ Sambankman-fried ไอประเทศที่เป็น free country ที่มีการค้าเสรีเนี่ยมันใช้วิธีอะไรกลั่นแกล้งคู่แข่ง คุณป้าควรไปดูตรงนั้น เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม